จริงไหมพูดไปแม่งก็ตลกแล้วเราก็รู้ว่า
ถูก
คุกเคยเข้าเข้ามาทุกคุก
อ่า อ่า
เก่งเขาแล้วพอเข้า
เออจริงๆไม่เคยเข้าคุกไม่ไม่เข้าใจอารมณ์คุกนะ
ผมเคยเข้าผมรู้ผมเคยไปนอนเลย
อืม
นอนอยู่หลายวัน โอ้ยเหลือเวลาเยอะมากนี่เจ็ดโมงครึ่ง ใช่ เหมือนเขาอบรมมาเป็นเจ้าหน้าที่รัฐนะในความรู้สึกอะเพราะเขาติดปีกแบบปีกนกอะปีกเหมือนกรมการบินพลเรือนแต่ว่าไปดูงานนั่นแหละแต่ไม่รู้ไปดูที่ไหนเพราะทุกคนถือตั๋วเครื่องบิน
เออ อืม ครับ
ร้านเกมไงลัคกี้เกม
อ๋อ อิมพีเรียนอิมพีเรียนอ๋อแสดงว่า
จริงๆเราต้องจำพี่ง่ายว่าพี่เปลี่ยนมาเยอะเราเป็นเด็กแล้วโตขึ้นมา
เออ
ลัคกี้อิมพีเรียลลาดพร้าว
โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ กูบอกแล้วว่าเขาต้องเป็นดารา หน้าเขาคุ้นมาก
เห็นไหม ไม่กูบอกมามาไม่เชื่อกูบอกกูรู้จักตั้งแต่เขาเป็นเด็ก
ว่ะ อ่า
แต่คนที่จำคนเป็นเด็กจนโตขึ้นมาได้อะยากมาก
เอ้ยยากมากนะ
แต่กลัวนะแต่คล้ายๆเดิมเขาควรจำกูได้
เออ ใช่เพราะเราไม่ค่อยเปลี่ยนแล้ว
จนมีทับคำขอโทษนะพี่
พี่เป็นดาราหรือว่าพิธีกร
เรารู้จักกันไม่บอกไม่คืออย่างนี้
เออขอโทษครับ
ใคร
sorry
คนพวกนี้คือคนที่เลี้ยงดูลูกมี่จนโตแล้วทำให้มี่มีทุกวันนี้เขาเป็นกระเบื้องแผ่นแรกๆที่ต่อเติมให้เรามีอนาคตอ่ะ
โอ้
กระเบื้องแผ่นหน้าปราสาทแผ่นแรกๆ
เราต้องการจะเชียร์หุ้นด้วยเลยว่า <laughs> กระเบื้องแผ่นแรก
คือถ้ามันไม่มีกระเบื้องแผ่นแรกๆมันไม่มีปราสาทไง
ๆโอ้โห
งงไหม
เข้าใจ
สามสิบบาทของเขาอะประกอบกันจนมันเป็นการลงทุนวันนี้
อืม
สี่เลยว่ะสี่ปี หรือเราจองล่วงหน้านานว่าเราได้โต๊ะโต๊ะเก้าอี้
เดี๋ยว หน้าอาคารฮะ
โอเคใจแล้วได้เหรียญ เห็นมีไหมล่ะ
มี
ไปขอนิวซีแลนด์ก่อนเพราะแคนาดามันหนาวในความรู้สึก แล้วไม่รู้จะไปตกรัฐไหนถ้าไปตกรัฐที่ใช้ฝรั่งเศ ไปรับประทาน
เติมลากออกไปข้างนอกแล้วก็ไปรับของเข้าห้องน้ำค่ะ
สี่ร้อยบาท สี่ร้อยบาทโอเคครับ
เพราะว่ารุ่นเล็กๆมันออกไปหมดแล้วค่ะ
โอเค
อันนี้จะเป็น กุ้งฝอยชุบแป้งทอดนี่จะไม่มีนะคะ
เบอร์ยี่สิบหกเอาเป็น
แต่ลงเมนูก่อนนะคะ เอาจัดเลยลูก
เว้ย รอบหนึ่งมันนานไหมฮะออกไป
นั่งได้ทั้งวันเลยค่ะ คือแล้วแต่จนถึงห้าโมงเย็นค่ะ
แล้วถ้าเราจะกลับทำยังไงฮะ แล้วถ้าเราจะกลับเราก็
จะกลับก็จะมีธงสีชมพูหรือไม่ก็โทรเข้าเบอร์เบอร์แพโทรเข้ามาเดี๋ยวเอาเรือออกไปรับแล้วก็กลับเข้าฝั่ง
อ๋อ
มันไม่มีแบบแป๊บเดียวที่แค่กินข้าว
เอ๊ะมีแป๊บเดียวไหมเดี๋ยวผมจะ
คือถ้ากินข้าว
เอ๊ะอย่างนั้นถ้ากินริมทางนี้มันมีไหม
หรือเรากินข้าวเฉย
กินข้าวไม่ออกก็ได้ค่ะ
อ๋อนั่งแพ
ได้แล้วแล้วแต่คืออันนี้คือเป็นข้าวแบบเราต้องลากออก
อ๋อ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 กินข้าว
อ่ะงั้นกินข้าวไม่ออก
ถ้า
ๆเพราะเดี๋ยว
ไม่ออก
ถ้าทาน
จะไปที่อื่นขวดไม่ทัน
อ๋อถ้าทานแป๊บเดียวก็คือทานบนโต๊ะหรือว่าจะนั่งแพที่เราเอา
อยากอยากนั่ง
อ่า
เอา
บรรยากาศแพรแพร
เอาขึ้นมาข้างบนนี้ก็ได้ค่ะ
ได้ได้ได้
ได้ได้เอาอย่างนั้นดีกว่าฮะ
อ่าอ่า
สั่งอาหารแล้วลงไปนั่งในแพ
ไม่เคยไม่เคยมาเขาแนะนำ
ค่ะค่ะลองลอง
มาเอาอะไรมาเอาอะไร สวยนี่
เอาตรงไหนแต่แต่น้ำไหมไม้อยากได้แต่แต่น้ำ
ไม่มีไม่มี
อ๋อไม่มี
ตรงนั้นเป็นแพที่จะออกอยู่แล้ว
ข้างบน
ค่ะ อันนั้นคือเผื่อ
อ๋อ
อันนั้นคืออันนี้คือแพที่จะออกไอ้ข้างบนเนี่ยคือตำแหน่ง
ค่ะ
ที่นั่งได้
อ่า
คือคือนั่งข้างบนก็ได้
อ่า
เอาริมริมน้ำใช่ไหมคะ
ครับ
พี่น้ำจัด จัดมาสามพี่กู้น้ำดื่ม น้ำแข็งพี่เอายังไงคะ
เอาเอาครับน้ำแข็งหนึ่งแล้วก็น้ำดื่ม
น้ำเปล่าหนึ่งขวดนะคะ
ครับขอบคุณครับ
น้องน้ำ จัดจัดลงมาที่เด้อ
ไหนวะเบอร์เก้าใช่ไหม ใช่ไหม เบอร์เก้าครับ
มันเหมือนพริกป่น
สี่จุดสี่
ถ้าด้านอ่ะแล้วอาหารเขาก็บอกราคาชัดเจนเออ
แล้วราคาไม่ได้แพงมาก
เขาบอกราคาชัดเจน
นะไอ้ตรงถ้ามองจากโดรนข้างบนน่ะลงมาบนแผนที่อ่ะมันเหมือนหัวกระทิง
อ๋อห้วยมันเป็นรูปเหมือนหัวกระทิง
เดาเดานะ เพราะการตั้งชื่อมันไม่ใช่คนแถวนี้ตั้งไงเป็นคนที่ ระดับบนอ่ะ
อืม
อืม แต่สวยนะ คือคืออะไร
ก็ว่ายน้ำไง
เขาให้ลงไปเล่นน้ำ
เออบางคนคงลงไปเล่นน้ำได้
มันตายแล้วไง พี่การ์ตูนมันตายแล้วเนี่ย
กินอะไรกัน
ตามถนนเข้าไปนะครับ เลยร้านค้าเข้าไปนะครับ ซ้ายมือนะครับ จะมีรถจอดอยู่นะครับ แสดงตัวคันไหนก็ได้นะครับเขาจะลงคันไหนก็ได้นะครับ
เนี่ยเชียงคานสกายวอล์ก
จ่ายนะครับสำหรับเด็กที่มี
ไม่อร่อยนะยันนีกินยังไงก็ไม่
เออไม่ค่อยอร่อยกิน
เอ๊ะตรงไหนนี่ป่ะ
นี่นี่นี่เดี๋ยวลงมานี่ต้องมาขึ้นรถนี่ก่อน มา
เขามาด้วยกันเดี๋ยวเขาหลงขบวน เนี่ยคันนี้ได้แล้วมั้ง
เอออันนี้ได้ใช่ไหมครับพี่ อ่าหมาไปข้างในมีที่จับเยอะไป เอาถ่ายรูปไหม
ก็ออกมาแล้วก็
เอามา
ว่ากลับบ้านด้วยครับใส่ถุงหิ้ว เอาไว้เป็นที่ระลึกนะครับหรือเอาไปสวมนอนหน้าหนาวนะครับ ถุงหิ้ว ถุงเท้าและรองเท้านั่นเองนะครับ แม่น้ำเหืองกั้นระหว่างประเทศไทยกับประเทศลาว คือฝั่งนั้นก็คือลาวเมืองแก่นท้าวแขวงไชยบุรีนั่นเองนะครับ ที่มองเห็นลูกเขาใหญ่ๆนะครับไม่ใช่ประเทศไทยเรานะครับคือประเทศลาว
บัตรคิวเอาตรงไหนครับ
ทิศตะวันตกนะครับ ส่วนมากพระหันไปทางทิศตะวันตก
ไอ้ไอ้ผ้าเนี่ย
จะศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ
พอใส่ตรงนี้แล้วเดินเหยียบทรายมาทีนี้ก็เป็นรอยหมด
นักท่องเที่ยวมาบนก็ได้นะครับอยากได้บุญก็ได้บุญตามมาอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ใช่
นักท่องเที่ยวมาบนอยากได้ทำงาน
เขาบอกฝั่งนู้นคือลาวแล้วมา
ใช่ฝั่งนู้นคือลาว
ไม่รู้นี่คือลาวหรือเปล่า
ลาวหมดเลยทีนี้
เพราะว่าดินธาตุบรรจุไว้ใต้ฐานพระใหญ่นั้นมีหอกธาตุเดียวกันนะครับ
นี่คือลาวไหมมา น่าจะ
มันถูกกั้นด้วยแม่น้ำไงมะตรงเนี้ย
ธาตุปันบัวและพระธาตุนาโดน พระธาตุสามแก่นพระธาตุพนมและพระธาตุสองรักนะครับ
โอ้ยังสวยอยู่เลยอ่ะ
ฉะนั้นนักท่องเที่ยวที่กราบไหว้พระใหญ่นะครับ
นี่สวยนะตรงเนี้ย
กราบทีเดียวเปรียบเหมือนกราบต้นไม้
ต้องถ่ายสูงลงมา
ฮะ
จึงเป็นที่มาจาก เข้าไปอย่าลืมนะครับที่น้ำ
เก่ง
โอ้โหสะท้อนแสงมาก
อืม
สวยจัง
เอามา
มันจะสะท้อนเนาะ
ได้
อีกห้านาทีนะครับ
อย่าไปซ่องมัน
รอบนี้ไม่เกินห้าสิบท่านนะครับเราจะหมุน แล้วก็ทยอยปล่อยกันออกมาเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ
งับไปอีก คือมันมืดวันเตก นั่งเหรอ หรือว่าอะไร
นั่งเดี๋ยวนะ
เดินไป ใครฝั่งนี้กันให้เห็นพางก่อนเลยค่อยไป
พร้อมแล้วไปรออยู่ที่ทางเข้าเดี๋ยวกรรมการเราจะ ทยอยปล่อยเข้าไปนะครับข้างในไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ฝั่งโน้นเชิญนะครับครับเข้าไปเลยครับตั้งกายตั้งหัวได้เลยนะครับ ใครสงกรานต์ออกมาแล้วสามารถเอากลับบ้านได้นะครับกลับกับรองเท้านะครับเอาไว้เป็นที่ระลึกหรือเอาไปนอนในหน้าหนาวก็ยังอบอุ่นดีนะครับ
อ่ามา
เสร็จแล้วฮะ ดีไหม
ได้ไหม
เห็นเห็นข้างล่างใช่ไหมล่ะมามอง
อ๋ออ๋อไม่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 ถ้าเห็นข้างล่างมาต้องมาตรงนี้
แล้ว
อ่ะเป็นยังไง
เราจะพิจารณาปล่อยเข้าไปเรื่อยๆ
ถ้าในประเทศไทยก็ถือว่าดีนะ
อ่า
ถือว่าสวยนะ
เอ๊ะทางเดี๋ยวจะมึงคิดร้อยกว่าบาทใช่ไหมแต่มันรวมรองเท้า
จานเจียเจียอ่าอ่าถูกถูกมันก็รวมรองเท้าแต่มันก็คิดก็เหมือนกันไอ้นี่รองเท้าสามสิบบาท
เออ ถ้ามึงจำ
ค่าขึ้นยี่สิบก็โอเคห้าสิบบาทยังว่าใช้ได้อยู่นะ อ่าฮะก็ก็เอาเบ็ดเสร็จว่าขึ้นมาตรงเนี้ยแล้วอยากเดิน Sky Walk ก็ห้าสิบบาทถูกไหมอ่า
อืม อืม
โอเค
ออกมาแล้วก็ตลอดนะครับรองเท้าแล้วก็กลับบ้านได้
มุกยืนอยู่กลางอะแล้วมุกถ่ายรูปด้วยแล้วแป๊บนึงเออ
เออถ่ายให้แม่ข้างหลัง
ปล่อยเวลานะครับ
เออมาเป็นครอบครัวให้เขาไป
เราจะดู
ต้องต้องถอดก่อนนะ
นั่นนะ
นี่คือดีกระจกยังใสรู้เลยเปิดไม่กี่เดือนเดี๋ยวอีกแป๊บนึงดูดิกระจกพังหมด
อืม ใช่
พอพังเสร็จเปลี่ยนไม่ได้แล้วนะกระจกพวกนี้แพง
บริหารไม่เป็น
ทำไม่เป็น คือเป็นคนรู้สึกว่าชอบเที่ยวเมืองนอกชอบต่างประเทศ นี่มันร้อนแล้วก็มองไปก็ มันก็มันมันเหมือนว่ามันเหมือนกันทั้งประเทศอ่ะ
อืม
เห็นไปอ่าวนะก็ไปนั่งกินส้มตำไก่ย่างไปถึงไปไหนก็ไม่กินไม่อะไรของมันวะ
อ่ะจริง จริงจริงจริง ถ้ามี่บอกอย่างนั้นเหมือนแบบประเทศมันไม่มีจุดต่างอะเที่ยวตรงไหนมันก็เหมือนเหมือนกันเหมือนเปลี่ยน
เออ เนี่ยทำแบบนี้เลยทำแบบเนี้ยแล้วก็ออกไปมองทะเลในคลองคลอง
เมื่อเมื่อเมื่อกี้ไอ้ที่เราไปกระทิงกระทิงอะไรก็อย่างนี้นะ
มันมีมันมันไม่สร้างอะไรที่มันแบบว่าอ่ะมึงสร้างเมนูอาหารใหม่
อ่า ถูกถูก
อะไรที่มันเอออะไรอย่างเงี้ยเออเอ
มาที่นี่ต้องกินอย่างนี้จริงๆอ่ะ
เหมือนเดิมทุกอย่าง
อ่ะ อ่าใช่ เออถ้ามีพูดอย่างนี้มันไม่มีความต่างกินโค้กกินส้มตำกินอะไรเหมือนกันอ่ะ
ทำกินกันอย่างเดิม
โอ้มีแถวนี้มีกุ้งทอดปูทอด
เออโอ้ หมายถึงว่าเดี๋ยวมันมีคำตอบอยู่
เนอะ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 
เมื่อหกเจ็ดล้านวะหรอ เอ๊ะบ้านที่ขายอยู่ที่อยู่ริมโขงนะครับมันเท่าไหร่หรอครับ ฮัลโหล ฮัลโหลครับ
สายหลุด
อ๋อครับ สสามล้านเนาะค่าโอนค่าโอนค่าโอนนี่ ยกให้หมดเลยลูกสาวด้วยอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะ โอเคครับได้ครับป้างั้นเดี๋ยวผมขอคุยกับคุณแม่ก่อนนะครับครับ
อ๋อ
แพงไหมสามล้าน ก็โอ้ที่นี่ขายถูก
นี่อัพสิบสี่กำลังเสียงคุกเอออันนี้นี่ขึ้นมาประมาณยี่สิบกว่าๆกำลังน่าเคี้ยว
ใช่ตอนนั้นสามสิบสี่สิบมาแล้ว
เออ อ๋อเราเท่าไหร่ฮะ
สองร้อย
อ๋อสองร้อยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะ จริง
เขาไม่ใช่คนไทย หน้าตาเขาเนี่ยพวกมีเชื้อสายจีน
เหรอ อ๋อหมายความว่าคนจีนเนี่ยจะใช้ฝั่งไทยเพื่อโจมตีลาว
โจมตีลาวเพื่อจะยึดครองไอ้มูลค่าทางเศรษฐกิจอ่ะเพราะตอนนี้เขาก็จะไปยึดไอ้แก่ง
อ๋อ
เก่งถ่ายป้าย
ไอ้นะเขื่อนอะไรพวกเนี้ย
อ่า
เก่งถ่ายป้าย
อ่า อะไรเนี่ยสุดแดนสยาม
ต้องถ่ายมาฝั่งนี้ไหม เห็นเห็น
ตรงนี้ก็สวยเนี่ย
เออเนี่ยมาเดินเลยเนี่ย
แต่เมื่อก่อนนี่จะไม่ได้ทำแบบนี้นี่นี่เป็นคนช่วยอีกแบบหนึ่งแต่ใครใครโดนด้วยจะร้องไห้เลยอะ
เออ
เช็คอินโต๊ะสองค่ะ อากงเขาขายบะหมี่ ขายเป็ด ขายหมูแดงเงี้ยค่ะ แล้ว เล็กๆเขาบอกเขาวาดจาก
จินตนาการ
อา
ใช่จากจินตนาการของอากงเขาบอ่กอากงเหมือนฝรั่งอากงตัวใหญ่
อ๋อ
อากงสูงร้อยเจ็ดสิบกว่านะคะ
อ่า
สูงใหญ่ แล้วหมวกโด่งๆแล้วเขาชอบใส่หมวก
อ๋อเหมือนเหมือนนี่ใช่ไหมเหมือนที่สกรีนอยู่
ทรงนี้ ใช่ใช่
อ๋อ
อันนี้มาเที่ยวกันเหรอคะ
มาเที่ยววันนี้กลับแล้วค่ะ
อ๋อจากกรุงเทพหรือว่า
กรุงเทพ บ้านบ้านที่นี่แพงไหม
อะไรนะคะ
บ้านที่นี่แพงไหมตึก
ที่ดิน
<laughs> รู้ผู้เฒ่าเต่า <laughs> น้องเป็นคนออกแบบ ผู้เฒ่าเต่า อืม อ่าโอ้ใช่เลยเนี่ยน้องมึงเป็นคนออกแบบเนี่ยเอารูป <laughs> เฮียใครอากงมึงนะตอนยิงใส่หมวกทำไมมึงไม่เอารูปนี้อากงใส่หมวก ตรงใส่สูท อืม ใช่เลย
ไม่มีรูปชูสองนิ้วนี่เลย
นี่มี เนี่ย ไอลักษณะการชอบขี้เล่นชูสองนิ้วเนี่ยผู้เฒ่าเต่าชัดๆนี่เป็นรูปอากงมึงจริงเหรอเนี่ย หนังสือภาษาจีนคืออะไรมันมีตัวหนังสือภาษาจีนอยู่สี่ตัว
เยอะแปะง่วงกาแฟ
อ๋อกาแฟแบะงวง
ง่วงคาเฟ่
กาแฟ อ๋อมีชามาอ๋อ
อ่ะมึงสั่งชามาอีกเหรอ
ไม่ไม่ชาเขาให้ไงเขาให้กิน
กลัวเขาเอามาอีกการหนึ่ง
ไม่มีไม่มี
อ๋อ
อ่ะ
นี่
อ๋อขอบคุณฮะ
อ่ะลองเลย อันนี้คือ signature เขามา
ของนี่มีนม
ต้องปูเรื่องนิดนึง อันเนี้ยเมื่อกี้คนขายไม่เข้าใจว่านี่คืออาแปะเขาอ่าซึ่งมันมีความใกล้เคียงกับผู้เฒ่าเต่าในดราก้อนบอลแซด
ไม่เหมือนจริงๆไม่เหมือนคือแปะ
คำ แต่มันไม่ใช่อาจจะไม่ใช่อาจจะเข้าใจกันผิดพลาดได้แม่ถามนิดนึงแม่ถามว่าหนังสือพิมพ์ที่แปะอยู่ที่คานเนี่ยใช่ประวัติของอาแปะไหม
หรือหรือว่า
<laughs> นางวิเคราะห์วิเคราะห์ไม่ออก
หรือว่าพาไปถึงตรงนั้นแล้วสีหมด
ไม่ใช่ไม่ใช่เออมารู้จักสิงเสียเยอะเป้าอะ
อืม
เออนั่นแหละ
เฮ้ยแต่แต่ว่ามันทำมันเป็นไอเดียที่ดีนะมันทำให้ดูเป็นจีนได้เนาะ
ใช่ใช่
อืมอืม
อืมใช่มาดูมันดูดีกว่า
ไม่ตรงสามทางเนี่ยติดมันเหมือนในโน้ตได้ไหม เป็นถ้วยชามกะละมังหม้อ
ได้
ได้
และและตรงเนี้ยปล่อยโล่งไม่ได้ต้องต้องปิดปูปิดไปข้างบนอ่ะมันจะดูไม่อย่างเงี้ยอย่างนี้มันดูเหมือนยังไง
อืมอืมอืม ไอ้ร้านนี้คนก็เยอะนะ
อืม ก็ร้านดังกูบอกแล้วกู search แล้วไง
อืม
มีอะไรให้เองกิน เปิดยังครับ
เดี๋ยวมาจะห้อยขาลงนี้
จะไปนั่งไหน
เออเออ พอยังไม่รู้ พอยัง
พอแล้ว
กินเห็ดก็พอได้มั้งนะเนาะ
นี่เป็นเวอร์ชั่นทำงานด้วย
เนี่ยต้องการอย่างเงี้ย ถ้ารวยมากอ่ะแล้วคิดคิดดูว่ากูจะมีบ้านหลังใหญ่แล้วทุกคนอย่างเงี้ยเก่ง
ใช่ เนี่ยแล้วก็คนใช้ขยันอย่างเงี้ยโอ้ย
แต่แต่ถ้าเป็นกูรับนะกูรับแค่คนนี้
ฮะ
มันต้องคอไซส์เนี้ยคอยาวแบบ
อ๋อยาวยาวให้ดูมันยาวออกมาหน่อย
ไอ้ไอ้บางคนมันยาวไม่พอ
อ๋อยาวไม่พอ
คนที่ยาวว่าไม่สวยไม่ค่อยสวยแต่อันนั้นอ่ะอันนั้นตัวท็อปหมายถึงถ้ามาถ่ายรูปกันนั้นไปอ่ะอันเนี้ยตัวท็อป
ใช่ ตัวยาวสุดนั่นน่ะเออ
จริงไอ้เก่งถ่ายให้ม้าหน่อยเนี่ยคนนั้นอ่ะสวย
อีกที อีกทีนึงไป ยิงได้ไหม อ๋อขึ้นมารับอ๋อโอเค ดึง ภู รอสัญญาณไฟเขียวอ้อ